มีหลายคนถามมาว่ากินนรกินรีมีจริงไหมมาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน กินนรกินรีมีจริงอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์หลวงพี่มีเรื่องของกินนรกินรีมาเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่องเป็นชาดกที่ชื่อว่าจันทกินนรชาดกเรื่องโดยย่อมีอยู่ว่า มีอยู่ชาติหนึ่งพระโพธิสัตว์มาเกิดเป็นกินนรชื่อว่าจันทกินนรมีภรรยาชื่อว่าจันทากินรีอาศัยอยู่ที่ภูเขาจันทบรรพตในป่าหิมพานต์ วันหนึ่งได้พากันลงมาเล่นน้ำพระราชาของนครพาราณสีคือพระเจ้าพรหมทัตมาเห็นเข้าก็เกิดความรักในนางกินรีจึงทรงคิดว่าถ้าฆ่ากินนรตายก็จะได้อยู่ร่วมกับนางกินรีว่าแล้วจึงทรงยิงไปที่จันทกินนร จันทกินนรได้รับบาดเจ็บจนสิ้นสติไปฝ่ายนางกินรีก็เศร้าโศกเสียใจมากพระราชามาปลอบใจบอกว่าถ้าไปอยู่กับพระองค์ก็จะแต่งตั้งให้เป็นอัครมเหสีแต่นางบอกไปว่าถึงจะต้องตายก็จะไม่ยอมไปอยู่กับคนที่ฆ่าสามีของนางพระราชาได้ยินดังนั้นก็หมดความรักใคร่แล้วเสด็จจากไป นางจันทากินรีได้อุ้มสามีของนางไปสู่ยอดเขาร้องไห้เศร้าโศกเสียใจรำพึงรำพันว่าจะอยู่อย่างไรถ้ากินนรตายไป เรื่องนี้ร้อนไปถึงท้าวสักกะเทวราชต้องแปลงกายมาเป็นพราหมณ์มารักษากินนรจนหายเป็นปกติ พระราชาในชาตินั้นได้มาเกิดเป็นพระเทวทัตในสมัยพุทธกาลท้าวสักกะเทวราชได้มาเกิดเป็นพระอนุรุทธะ นางจันทากินรีได้มาเกิดเป็นพระนางยโสธราพิมพาส่วนจันทกินนรได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงตรัสเรื่องจันทกินนรชาดกนี้เมื่อครั้งเยือนกรุงกบิลพัสเพื่อสรรเสริญคุณของพระนางยโสธราพิมพาที่มีความจงรักภักดีไม่เคยเอาใจออกห่างมีความรักความเคารพต่อพระพุทธองค์อย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลง เมื่อพระนางยโสธราพิมพาได้ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องนี้จบ ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน นี้เป็นเรื่องราวของกินนรกินรีที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะขอเจริญพร